ไปหลัง ออกขวาสุดแล้ว
ของผมจราจร แจ้งโค้งวิไลแจ้งโค้งวิไลไอ้ ปิดถนนให้หน่อยเลย จราจรกำลังไล่ติดตามรถวีโก้4ประตูสีดำมา หลบหนีด่านเนี่ยหลบหนีด่าน
อะไรหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ
รถสีดำนะสีดำนะ แซงซ้ายเข้าไปแล้ว
รถของเว้ยรถของเว้ย
ขวาขวาแล้ว เฮ้ยเบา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 
952เดี๋ยวปิดถนนด้วย
ถนนด้วย
ปิดถนนด้วย ปิดถนนด้วย
โตโยต้าเนี่ย
ปิดไว้ปิดบังไว้บังไว้952เลย ปิดบังไว้ปิดไว้บัง
ปิดไว้ปิดไว้ไม่
บังไว้ บังไว้บังไว้
เบาเบาเบา
ยิงไว้ไปไปยิงเลยยิงเลยยิงได้ยิงได้ยิงได้เฮ้ยยิงเลย
เบาเบา ของผม
ยิงยิง
ของผมจราจร
ยิง
จราจร
รถหวนกลับไปทางโรงพักกันนะให้ช่วยปิดการจราจรแจ้งกำลังด้วย
เนี่ยหัวสี่แล้ว952เลย
เบาเบาเบา ของผมให้จราจร
มาปิดหน่อยขาขึ้น
ขาขึ้นปิดถนนเลย เดี๋ยว ขับรถดีๆขับรถดี เดี๋ยวจะ ปิดแล้วมันปิดแล้วปิดแล้ว ปิดเลยปิดเลยเฮ้ยเบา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  นี่เบา เอาปิดแล้วปิดแล้ว
มันจะเลี้ยวนี่เลย
เลี้ยว
เร็ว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  เร็วเร็ว
เบาเบาเบาปิดเราวันนี้แหละมันปิดแล้วมันปิดแล้ว
ไปไปไปยิงยิงยิง ยิง ยิงยิง ยิง ยิง
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วสุดแล้ว
เฮ้ย
มันไปไม่ได้แล้ว
ไปไปได้ตามไป
นั่นเบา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 รถไม่พ้น นั่นเดี๋ยวตกถนนแล้ว
เดี๋ยวดิไหลดิไหลเลย เดินหน้าดิ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เดินหน้าหน่อย
เรื่องสายจดผ้าพุทธา
เฮ้ย
ตาม
เอาไป